ก็คือนักเรียนที่นั่งตรงข้ามกับกระดานหกของครูฝนนี่ก็จะเป็นนักเรียนชั้นป .4 นะคะนี่ นักเรียนตื่นเต้นนะคะ เวลานักเรียนเห็นกล้อง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นเวรประจำวันของครูฝนครูฝนก็จะมาดูนักเรียนเล่นในขณะที่นักเรียนพักเที่ยงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นของนักเรียนนักเรียนก็จะชอบมาเล่น เวลาพักเที่ยงนะ ด้านข้างของโรงเรียนก็จะเป็นวัดเชิงเลนนะคะ อันนี้ก็คือนักเรียนที่นั่งตรงข้ามกับกระดานหกของครูฝนนี่ก็จะเป็นนักเรียนชั้นป .4 นะคะนี่ เดินมา นักเรียนตื่นเต้นนะคะ เวลานักเรียนเห็นกล้อง สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี้นักเรียนก็กำลังจะเดินเข้าห้องเรียนเพื่อที่ทำการเรียนการสอนในช่วงบ่ายนะคะ